เจอมอนธรรมดาที่โคตรยากกว่าบอส เดินไม่ถึงไหนตัวก็ระเบิดแตกยกทีม ลงจนหัวปวดไม่ผ่านสักที วันนี้ผมมาสอนการลุย Chaos ในเกม Chaos Zero Nightmare แบบง่ายๆกันครับ มาทำความเข้าใจเบื้องต้นกันสักนิดก่อนจะไปลุยกัน พื้นที่ในการเดินของโหมด Chaos จะมีอยู่ทั้งหมด 7 แบบก็คือ ช่องสีแดงเจอมอนธรรมดา ช่องสีม่วงเจอมอนระดับ elite ที่เก่งกว่ามอนธรรมดาแต่การันตีได้เงินหรือของที่ดีกว่า ช่องสีฟ้าจะสุ่มเจออีเวนต์ต่างๆ มีแบบธรรมดากับแบบหายากที่ในแต่ละดาวจะเจอไม่เหมือนกัน เพื่อลุ้นพวกไอเทมสวมใส่การ์ดใหม่ได้รับการอัปเกรดการ์ดที่มีแบบอัปเกรดธรรมดากับระดับเทพที่จะมีความสามารถเพิ่มให้ใบนั้นเก่งขึ้น หรือได้ก๊อปปี้การ์ดที่ต้องการเพิ่มอีกใบอะไรแบบนี้ครับ ช่องสีเหลืองจะเป็นจุดตั้งแคมป์ไฟที่จะช่วยเพิ่มเลือดและลดค่าความเครียดลง 5 หน่วย หรือใช้เงินเข้า training หาการ์ดมาใส่เพิ่มได้ และแคมป์อีกแบบจะมีสัญลักษณ์ร้านค้าอยู่จะสามารถซื้อไอเทมกับการ์ดได้ แถมสามารถใช้เงินเพื่อปลดล็อกการ์ดที่ไม่ต้องทิ้งได้ด้วย แต่ราคาแต่ละครั้งในการปลดล็อกก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ ช่องสีทองพื้นที่ waypoint เอาไว้รับของสวมใส่และกดออกไปหน้าระหว่างเล่นได้ และช่องสุดท้ายคือบอสของแต่ละโซนในระดับที่สูงขึ้นจะเจอบอสมากกว่า 1 ตัว เมื่อชนะบอสตัวแรกได้ก็จะวับไปยังโซนที่มีบอสตัวต่อไปอยู่ครับ ทีนี้พอรู้ว่าแต่ละพื้นที่เดินไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เรามาดูวิธีการเดินต่อกันเลยครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการเดินอยู่ 2 แบบที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอบการเดินที่เสี่ยงแตกน้อยที่สุดแล้ว เริ่มกันที่แบบที่ 1 อันนี้จะใช้ตอนเดินช่วงโซนแรกหรือก่อนเข้าโซนที่ 2 นะครับ วิธีการเดินในแบบนี้จะเน้นไปที่การเดินหาพื้นที่อีเวนต์กับพื้นที่พักผ่อนให้ได้มากที่สุด เพื่อลุ้นให้ได้ของสวมใส่ระดับ legend สีส้มมาใช้ตั้งแต่แรกๆ และมีเงินเอาไว้ซื้อของตอนเข้าพื้นที่พักผ่อนก่อนเข้าห้องบอสหรือระหว่างทางครับ และก็พยายามเดินเลี่ยงพวกพื้นที่มอน elite เพราะในช่วงโซนแรกมอน elite มันจะ drop พวกของสีฟ้าเท่านั้นทำให้ไม่คุ้มที่จะต้องไปสู้เท่าไหร่ครับ พอสู้บอสโซนแรกเสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่โซน 2 มีพื้นที่ต่อสู้กับมอนทั่วไปจะโหดกว่าในโซนแรกบางพื้นที่ทำให้ต้องปรับวิธีการเดินไปเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับแบบแรกก็คือวิ่งหาพื้นที่อีเวนต์กับพื้นที่พักผ่อน แต่ว่าจะเน้นเดินเข้าพื้นที่มอน elite แทนการต่อสู้กับมอนปกติ เพราะว่าในโซนนี้พวกมอน elite จะ drop ของสวมใส่ legend มาให้แน่ๆ หลังสู้จบ และถ้ามีดวงอาจจะ drop การ์ดมอน elite ตัวนั้นมาให้ใช้ด้วยนะครับ แล้วจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมา ในโซนนี้มักจะแตกกับมอนทั่วไปมากกว่ามอน elite ดังนั้นการไปสู้กับมอน elite จะลดโอกาสเสี่ยงแตกได้เยอะกว่าครับอ๋อแล้วพื้นที่อีเวนต์ในโซน 2 จะดีกว่าโซนด้านนอกนิดหน่อยก็คือในโซนนี้จะมีโอกาสเจออีเวนต์ระดับ Legendary หรือสีทองมากขึ้น ที่ตัวอีเวนต์จะทำให้เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดจากการได้ของสวมใส่เฉพาะหรือ trigger ได้อัปเกรด skill แบบระดับเทพที่จะเพิ่มความสามารถพิเศษใส่การ์ดให้เราได้ด้วยสำหรับการเดิน Chaos แบบง่ายๆ ก็จะมีเท่านี้ครับ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของดวงแล้วครับว่ารอบนั้นได้ไอเทมการ์ดหรือเล่นทอยอีเวนต์ผ่านได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเห็นว่าถึงบอสโซนแรกแล้วของไม่ค่อยดีก็รีรอบแล้วเริ่มใหม่อย่าไปฝืนครับ สุดท้ายหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ